สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ BTS สนามกีฬาแห่งชาตินะครับ วันนี้เขามีจัดงานเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์กันที่นี่นะครับ ตรงบริเวณสกายวอล์กหน้าห้างมาบุญครองนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะมีจัด ขายสินค้าขายอาหารต่างๆ ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ ในเทศกาลสงกรานต์กัน ก็จะมีร้านค้าขายของกันนะครับตรงจุดนี้ ส่วนตรงบริเวณลานตรงหอศิลป์ชั้นล่างนะครับ ตรงลานนี้ก็จะมีจัดกิจกรรมขายสินค้าเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างล่างกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาตรงบริเวณหน้างานแล้วนะครับ ลงมาข้างล่างเลยนะครับ งานนี้เขาจัดกันตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 12 เมษายนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกิจกรรมภายในงานกัน ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปให้เรามาสรงน้ำพระตรงจุดนี้นะครับ
ไม่เกี่ยวคะแนนตกไป ครึ่งคะแนนเพราะพูดไม่ชัด นะครับเพราะเขาแก้
ภายในงานเขาก็จะมีกิจกรรมนะครับ ตอนนี้เขาก็มีการแสดงศิลปะการรำมวยไทยนะครับ
ลิซ่า
ตรงจุด
ลูกพระบาทนะเนี่ย
เวทีหลักตรงนี้นะครับ
คุณตาให้คุณพ่อถอดนะครับมาหาคุณพ่อ มาถอดมงคลให้คุณพ่อถอดนี่ใส่สนับแข้ง
จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดนิทรรศการนะครับ
เราก็มาชมกันนะครับว่าการออกอาวุธของ
การขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็เป็น
นะครับมวยหญิงของเราวันนี้จะเป็นยังไง
มรดกโลกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประวัติของวันสงกรานต์และก็นางสงกรานต์ทั้ง
ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่มวยหญิง
7 นางนะครับ
ที่หอศิลป์นะครับวันนี้ ดูนี่โหเมื่อคืนนี้นึกว่าจะเตะไม่เป็นประกวดนางสาวไทยนี่เตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ดูลิซ่าเดินเข้าไป โอ้โหมีความมั่นใจไม่ได้กลัวแข้งเลยแม่ท้าชนเลยอย่างนี้ออกไปกลางเวทีระวังล้ม นะครับ หายใจหายความใหญ่ได้เปรียบ
ภายในงานก็จะมีการจำหน่ายสินค้านะครับ
จากรถถัง
เป็นสินค้าโอท็อปนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็จะมี
ของที่ถนอมชาตินี่
ทั้งของกินและของใช้นะครับจำหน่ายกัน
นะครับมีทั้งมวยหญิงมวยชาย นี่ เรียกว่าลิซ่า จะมีแรงหรือเปล่าไม่รู้ ลิซ่า ที่ถนอมชาติ ลิซ่า
ร้านค้ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมมานี่ก็ค่อนข้างเช้าอยู่นะครับ เพิ่งจะประมาณสัก 4 โมงกว่านี่เองนะครับ เดี๋ยวดึกๆก็จะมีร้านค้ามา
เป็นหมดยก
ลงสินค้ากันเยอะขึ้นนะครับ
สามยกนะครับ โอ้โห
และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในงานสงกรานต์นะครับ
ขวานี่ไม่
บริเวณหน้าหอศิลปะ วัฒนธรรมปทุมวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ประกวดนาง สงกรานต์อยู่ไม่นึกว่าจะเตะ